ก็คือที่ที่พี่ปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงแพะก็เนื่องจากทําไร่ทํานาทําลาไม่ประสบความสําเร็จทําแล้วลงทุนแล้วมันไม่เหลือไม่ไม่เหลือผลกําไรที่จะพอได้ใช้นี่เพราะเรามีนี่เยอะมาประสบราคาปลาถูกมากถูกจริงๆอะ่ะจากปลาดาบสี่สิบ้าบาทก็เหลือแค่ยี่บห้าบาทปลาดีร้อย้าบาทก็เหลือแค่หกสิบ้าบาทแล้วหกสิบ ถ้าแปรรูปถ้าเราตลาดถ้าเราขายได้อนาคตเราก็มีเราก็มีอนาคตที่ดี มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่4กรกฎาคมปี2560อนุมัติงบประมาณกว่า22,895.36ล้านบาทให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการ9101ตามรอยท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีเพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำหลักการทฤษฎีและแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาส่งเสริมให้เกษตรกรมีส่วนร่วมคิดวิเคราะห์พัฒนาการเกษตรของชุมชนและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยเปิดโอกาสให้กลุ่มสมาชิกในชุมชนย่อยของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพอกอและเครือข่าย9,101ชุมชนนำเสนอกิจกรรมเกษตรที่จะดำเนินการในลักษณะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรใน8กลุ่มกิจกรรมชุมชนละไม่เกิน2.5ล้านบาทดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณให้แล้วเสร็จในเดือนกันยายนปี2560จากนั้นชุมชนสามารถดำเนินโครงการต่อเพื่อความยั่งยืนต่อไป แกษตรกรในพื้นที่ที่เข้ามารับขอรัก,การสนับก็ประมาณเนี่ยส่วนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ต่อยอดนะครับโดยที่เขานําเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ของเขาไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติภูมิปัญญามาต่อยอดจึงทําให้โครงการนี้ถ้าถ้าไปสู่ระดับของกลุ่มแล้วเนี่ยะจะถือว่าเป็นประโยชน์สาหรับกลุ่มอย่างมากเพราะว่าด,วด้วยตัวของโครงการแล้วเนี่ยกลุ่มส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เขาสามารถดําเนินการได้เลย นะครับแล้วมันก็ทําให้เกิดการจัดจ้างแรงงานในพื้นที่ได้ด้วย ความก้าวหน้าของโครงการในขณะนี้ได้รับการอนุมัติแล้ว24,168โครงการวงเงิน1,9864.12ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ87.31บ8 7 3, ของวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการโดยเป็นโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์มากที่สุดรองลงมาคือการผลิตพืชและพันธุ์พืชปศุสัตว์การผลิตอาหารและการแปรรูปประมงฟาร์มชุมชนการกําจัดศัตรูพืชและการปรับปรุงบํารุงดินคือเราเมชีพ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาแล้วชุมชนเราส่วนใหญ่เป็นผู้เลี้ยงปลาช่อนนะครับเราก็ต้องการแก้ปัญหานในชุมชนก็คือปัจจุบันสินค้าราคาปลาช่อนมันตกต่ำเราก็คิดก,การแปลรูปขึ้นมาแล้วก็จะเอาสิ่งที่เหลือจากการแปลรูปไปทําปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ําชีวภาพแล้วก็จะปุ๋ยชีวภาพมาใช้กับแปลงพืชที่อยู่บนคันบ่อของเราครับสิ่งที่คาดหวังก็หวังว่าอ,อ,อาชีพของเราจะมีความมั่นคง และมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะในการผลิตครั้งต่อไปเราจะซื้อแค่วัตถุดิบเช่นสับปะรดในชุมชนของเราและผักตบชวาในคูคลองเพื่อมาทำการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากนั้นเราจะจดวิสาหากิจชุมชนและกำไรที่ได้เราจะนำมาปันผลให้กับสมาชิกทุนที่เหลือเราจะนำมาเป็นต้นทุนในการผลิตในครั้งต่อไป จากการติดตามความก้าวหน้าของโครงการดังกล่าวในหลายพื้นที่พบว่ากลุ่มเกษตรกรส่วนใหญ่มีความเข้มแข็งและต้องการต่อยอดในการสร้างอาชีพใหม่ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยการเรียนรู้และนำศาสตร์ของพระราชามาปรับใช้ให้เหมาะสมช่วยเขาเข้มแข็งด้วยตัวเขาเองนะรัฐบาลนี้ต้องการอย่างนี้ในวายว่าหัวก็คือพระราชบัายก็คือต้องพ,งพระราชาท่านทรงพระราชาต้องให้เบ็ดตกปลาดีกว่าให้ปลาวันนี้เราให้ปลาตลอดอะ แล้วมันก็หมดมันก็ไม่แข็งแรงก็ตกหมายว่าหาปลาไม่เป็นไงเพราะนั้นเอามาใช้ดีครับให้ท่านคิดโครงการขึ้นมาอยากจะทําอะไรโครงการในพื้ทนที่ที่คิดว่าทาได้แล้วดีทำขึ้นมาจรัท่านนี่แหละตามรอยตลาดไทย,ยเราจะนําเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายขนมจีนมาตั้งเป็นกองทุนหมุนเวียนเพื่อบริหารจัดการกลุ่มทําขนมจีน ให้มันมั่นคงยั่งยืนอยู่กับชุมชนของเราตลอดไปค่ะเงิน2องล้านห้าเนี่ยแบ่งเป็นค่าแรงไปครึ่งหนึ่งที่เหลือครึ่งหนึ่งเอามาเป็นค่าลงเรือนแล้วก็ค่าซื้อแพะเข้ามาขุนอนาคตข้างหน้าเนี่ยเงินจาก2องล้านห้าแสนซึ่งแบ่งออกเป็นค่าแรงครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะได้กลับคืนมาเต็มเม็ดเงิน2องล้านห้าแสนในไม่ช้า แล้วจะมีสามล้านสี่ล้านห้าล้านต่อไปเรื่อยๆค่ะโครงการนี้เข้ามาทุกคนดีใจมากความสึกต่อโครงการนี้โดยเฉพาะวิธีการนะครับีะให้เงินมาชาวบ้านบริหารกันเองอันนี้ครับคือถูกต้องแล้วที่ทําให้ชาวบ้านรู้จักรู้จักรวมกลุ่มกันได้และทํางานร่วมกันให้เป็นผลที่จะได้ตรงนี้แน่นอนแล้วว่าเราเกิดกลุ่มที่ชัดเจนเกิดปิดสินค้าเกษตรที่ชัดเจนขึ้นเกิดความรู้ในการปิดเกิดการทํางานร่วมกันนี่ครับที่ที่คิดว่า มันมันต้องเกิดขึ้นจากโครงการนี้แน่นอนมันมันตรงใจอ่ะมันตรงใจนะราะว่าไอ้ไอเกษตรกรที่เขาบอกว่าอะไรนะมันจะมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนคือนโยบายอย่างเนี้ยที่ลงมาสู่เกษตรกรเนี่ยถ้าหากว่าเกษตรกรตอบรับแล้วก็ทําตามสนองนโยบายที่รัฐบาลได้วางเอาไว้เนี่ยผมคิดว่ามันมั่นคงมั่งคั่งจริงอย่างที่ที่เขาพูดแหละครับ